สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เอาละครับพี่น้อง เอา ต้องบอกเราบืนใส่ดิอันละต้องเอาเรามาบืนใส่ดิ ทำมาบืนบ่ขึ้นดิเลย พี่น้อง เร่งซอยกันนะบ่เร่งซอยกันบ่ขึ้นนี่นี่
ลงได้บ่ ปิดประตู
เดี๋ยวจะพาให้เขาตึงก่อนให้เขาตึงก่อนให้เขาตึงก่อนตึงไปค่อยๆตึงไป มันจะขาด ค่อยๆตึงไป ค่อยๆไปค่อยๆไปก่อนให้มันตึงก่อน เดี๋ยวค่อยๆไป โอ้ยดึงรถนะ อันตรายนี่ดึงเสีย ดึงรถจะดึงให้มาดึงตึงโซ่ก่อน ค่อยๆตึงโซ่มันตึงก่อน
เขาบีบแกนะรถบ้านเขา เดี๋ยวขอขาดแล้ว
นี่จะขาดละดึงเสียมันต้องตึง
โอ้โห
นี่มันกระชากที่ไม่หรอก โซ่ว่าตึงนี่ขาดเมื่อไหร่มองผมหูขาดด้วยกันโอ้ย
รถเนี่ย เลิกแล้ว
ขาดได้ปะ
หูกอขาด
ฮะ
หูกอขาด
นี่นะ
ฮะ
นี่นะ เดี๋ยวเราเอาเสือกมาเอาหนังมา
มันจะมาผือพันนี่ดิ
บอมันเคยลากอยู่
นี่แม่สายพันนี่ไหม
บอขอลงลุ่มนะ
มันต้องดับเคียงก่อนแล้ว กูได้จะกลับไปเห็นเนาะเรื่องเหมือนๆใช่ไหมไม่ฟันมือ <laughs> ดับเคียงก่อน บ่แม่นดึงรถอะบอกรถมันต้องดึงตึงแล้วก็ดึงเราให้คันนี้ถอยก่อนให้คันนี้ออกตัวก่อนมันต้องลากไป ก็เป็นว่ากระชากเอาดิมันก็ขาดมันแล้ว เออ เอาเนี่ยไปอ้อมเอา
น้ำตรงเลยเหรอ
นับเชียร์ก่อน
30 กว่าคนเลย30 40 คนเลย
เอาไปสอดเอาสติ๊กสอดกันไหม
อ้าวลงมาลงมาเรื่องเชียงอ่ะหาเชียงลงมาเอิญเขาลงมา
นี่ละกอดคันซี่นี่ละ
นั่นเขา
นี่ละ
พากันลากกันเป็นมาลานะ
แม่นบ่กอดตัวเลยตอดกอดตัวพี่หรือตัวพี่ เดี๋ยวเรามาก่อนเราก็
กอดตัวไหนเนี่ยกอดตัวไหน
กอดพี่
เออ
เห็นปะ
นี่พอนาตัวเนี่ย
มากลัวมาเบิ่งดูจะค่อยสอดเลย
สอดมัดเส้นี่แล้วครับ สอดมัดโค้งเส้นนี้เลยออดโคตรเอาลงลุมเลยนะ
ว่าสอดตั้งแต่ข้างบนไปข้างล่าง
เออสอดข้างล่างมาข้างบน
อืม
คนนอนมันหน่อยคนหนักแค่เขาของอยู่นี่
สายพันธุ์บ่
เราบ่ต้องออกมานี่กวาดเอาเลยกวาดเอาเลยกวาดเอาเลย
ครับกวาดคัสซี่เลยครับก็สั่นไปอีกด้วยนะ
เอาทางนี้ขึ้นเอาส่วนทางนี้ขึ้นเอาขึ้นทางพุ่น
เดี๋ยวกู
มาบ้านนี่เดี๋ยวขึ้นเออเพื่อนเอาลงเออดึงอะไรล่ะถิ่มลงข้างล่าง นั่นแหละ
โอ้ขาดเลยตัวนี้
หูอ่านแล้ว
ว่าขางไหนกระชาก โซ่มันตึงอยู่เนาะ
โอ้กระชากก่อนเดี๋ยวว่ามันตึง
มันต้องควายตึงคันเร่งอะไรมันต้องว่าแม่นว่าลื่นพวดไปเลยเด้มันต้องดึงรถมันต้อง
ตามที่มันกอด
โอ้ขาพระเจ้าจังหวะนี่เด่นในตากันแล้ว
กอดนี่ได้ก็ได้อยู่นี่
ก็เส
กอดนี่ละกองมังตอมันน่ะ
เอากวาดก็กวาดเอามากวาดอะไรก็กวาดแล้ว
ปลอดภัยกว่าได้อยู่นี่
บ่จะว่า
ขอแล้ว
ฮะ
ขอ
เอานี่ก็ได้ก็สั่น
เอาสอนมา มันเป็นตะปูไว้กันปูเนี่ยเลยได้แก้วบ่
เอาสเก็นบางไซอ่ะนั่นน่ะ
มันขันมาออก
นี่ไหมเอาน้ำมาคอเอาน้ำมาคอเอาน้ำมาคอ
ตีเป็นมาเนี่ยมึง
คอสเก็นเนี่ย
ปูก็ตายค่ายยากเลยดิ
เนี่ยคอปอกมันออกแล้ว
ตีเป็นโยนลงมา
เครื่องก็ได้แจ๊กเจ้าดับเครื่อง
เวลาหมุนเขาอ่ะเวลาเขาหลอกกับหมุนเขาจำหลอกค่ายออกรอบนึง สเก็นน่ะบ่อนไม่ออกมันแข็งทีละ เอาไปไป ไปไป เดี๋ยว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  โอ้รถดับอ่ะ โอ้เจ้าต้องฟ้าสตาร์ทไปก็ได้เจ้ารถจะไม่จำด่านรถเจ้าไว้ครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป กักกัก เราจะฟังไผ่จะมาบังลอยยังมาบังไผ่นี่ไหมบังไผ่นี่เจ้ามาบังลอยรถมาพี่ ไป พอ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 
โอ้ไหลไปกัน
ถอยมา เอ๊ะไปลองเอา เอามันหักว่าขึ้นเดี๋ยวคือหัก
มันดึงบ่ขึ้นมันดึงบ่ขึ้น
บอกมันก็หักหลอดไปทางพุ่นแต่ดอกด่างคือเป๋พุ่น ดึงหนาแล้วมีหนึ่งดึงมั้เนี่ย มีหนึ่งดึงหนาขึ้นวะ
นี่มองดึงบ่
หนามีหนึ่งดึงวะ
เอาลงมา หาเนาะ
ว่ามีเป๋ไปทางกำแพงอันนี้นี่
เอ๊ะกำแพงแล้วมันออกมาได้เลยได้นี่
เดินหน้าได้บ่ไปเดินหน้าออกขวาได้บ่เนี่ย
มันมีมองดึงบ่ตอนนี้
เดี๋ยวปลดออกปลดออกเจ้าเดินหน้าออกเลยเพราะว่าด่างมันเป๋เดี๋ยวลงเอาบังกัน
เดี๋ยวเราก็มาก่อนเราก็มาก่อนเดี๋ยวมันเป๊ะเดี๋ยวมันตัดแล้ว
เนี่ยไอ้วะเนี่ย เดินหน้าออกตรงๆเลยตั้งพวงมาลัยตรงๆทางออกเลย เนี่ยตั้งพวงมาลัยตรงๆทางออกไปเลย
มันมีน้อยจมบ่ครับคุณ
บ่ครับบ่ เอาก็ มันจมตามมองนี้ มองหันมองมีห้อยจมมันจมตามมองนี้
เฮ็ดจังได๋เขาสิดึงไปได้
ทางออกเลยนี่มันจมตามมองนี้เนี่ย
ผมเลยผม
เห็นไหมมันขึ้นแล้วนะ
จกอยู่น้ำไผ่มีเนี่ย
กระจกไผมีเนาะ
ดึงนาก็ต้อง ดึงเข้านาพุ่นแล้ว ดึงข้ามนาแล้ว
ลองทางออกไปมึงดู ลองพุ่งออกทางออกมึง เพราะว่ามันจมตรงนี้เนี่ยมึงหันมาจมเนี่ยนั่น
นี่มากวนนี่ลงก่อนอันดับแรกเนี่ยกวนเนี่ยมัน เข้ามานี่ก่อนเนี่ยอย่ามันเป๋เนี่ย
ไปหาหยังมาคน
คนลงแล้วแบ่งห้องนะประมาณนี้
เออคืออยู่
มาแล้วมาก็ไม่
ไฟมาส่งเขาคาดนาแล้วบัด
อืม
พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ